เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 27 ธันวาคมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกพ่ายทีมหมาป่าวูฟแฮมตัน2-0 ก็ผ่านไปอีกเกมแล้วนะครับสำหรับทีมปีศาจแดงซึ่งเรียนตามตรงว่าตอนนี้มองหาอนาคตไม่เจอจริงๆครับนี่เป็นการแพ้เกมที่ 8 ของทีมแล้วในลีกปีนี้และเชื่อได้ว่าคงยากจะหยุดเท่านี้แหละครับในเกมกับวูฟแฮมตันเกมนี้เป็นอีกนัดที่นักเตะของแมนยูไนเต็ดทำให้เกมที่ไม่มีอะไรให้มันมีประเด็นต้องพูดถึงทุกทีอย่างการเสียประตูจากลูกเตะมุมครับที่โดนยิงเข้าไปดื้อๆอีกครั้งซึ่งเดี๋ยวเราจะไปขยี้กันในประเด็นหลังเกมอีกทีนอกจากนี้ในส่วนที่เหลืออื่นๆของเกมก็แทบจะไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับทีมเจ้าบ้านวูฟแฮมตันได้เลยทั้งที่เอาเข้าจริงนะครับวูฟนะก็ไม่ได้มีอะไรเลยเช่นกันรอแค่เราพลาดแล้วก็ค่อยจัดการอย่างใจเย็นซึ่งเราก็พลาดจริงๆครับตอนนี้บอกได้เลยครับว่าไม่ว่าจะตำแหน่งไหนผู้รักษาประตูกองหลังกองกลางหรือว่าตัวรุกของเราน่ะมีปัญหาชุดใหญ่ให้ต้องสะสางกันเลยทีเดียว ก่อนอื่นเราไปดูรายชื่อตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมวันนี้กันก่อนนะครับกับระบบ 3-4-2-1 นายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าครับ3เซนเตอร์วันนี้มีเลนี่โยโรแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็ลิซันโดรมาร์ติเนสฟูลแบ็กสองข้างทางขวาเป็นนุซามัสราอุยทางซ้ายเป็นดิโอโกดาโลคู่ด้านกลางนะครับวันนี้เป็นอูกาเต้กับคอบี้เมนู2ตัวรุกด้านบนใช้บรูโน่ แฟร์นันเดสกับอามัดดิยอโลและส่วนหน้าตัวเป้าเป็นราสมุสฮอยลุนครับกับเกมนี้ในช่วงครึ่งแรกครับมีทั้งจังหวะที่เราเกือบจะได้และเกือบจะโดนโดยเฉพาะลูกยิงของดาโลที่ถ้าโด่งอีกนิดนึงคงจะได้แล้วอย่างไรก็ตามนะครับจบครึ่งแรกที่สกอร์ 0-0 มาในช่วงครึ่งหลังเริ่มมาได้แค่2นาทีเท่านั้นครับบรูโน่ที่รับใบเหลืองอยู่โดนอีกใบหนึ่งก็กลายเป็นใบแดงทันทีแมนยูไนเต็ดเหลือ10คนแล้วจากนั้นครับไม่กี่อึดใจก็เป็นมาติอุสคุนยาตัวแสบของวูฟเจ้าบ้านก็ยิงลูกเตะมุมเข้าไปเลยครับเจ้าบ้านวูฟนำ1-0จากนั้น10คนของแมนยูไนเต็ดก็ถือว่าสู้ได้ดีนะครับพยายามสร้างจังหวะหาประตูตีเสมอแต่ว่าทดเจ็บในทีสุดท้ายเลยครับเป็นอเลฮันโดรกาไนโชที่เสียบอลง่ายๆวูฟแฮมตันตัดได้และก็วางยาวทันทีก่อนไปจบที่ฮวงฮีชานกดให้เจ้าบ้านวูฟนำห่าง 2-0 แล้วเกมนี้ก็จบที่สกอร์นี้ทันทีครับทำให้แมนยูไนเต็ดที่แพ้แบบง่ายๆอีกแล้วครับร่วงมาอยู่ที่14ของตารางคะแนนมีอยู่22แต้มห่างโซนตกชั้นอยู่7แต้มแล้วก็ห่างพื้นที่ท็อป 4อยู่11แต้มด้วยกันครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นหลังเกมนะครับเริ่มกันที่ประเด็นแรกกับใบแดงของบรูโน่ แฟร์นันเดสเอาเข้าจริงแล้วผมไม่รู้จะเอาประเด็นไหนขึ้นต้นก่อนเลยเกมนี้มีแต่เรื่องชวนปวดหัวเกิดขึ้นครับอย่างประเด็นที่หยิบยกขึ้นมากับใบแดงของบรูโน่คือก่อนอื่นเลยต้องยอมรับว่าเจ้าตัวน่ะพลาดง่ายเกินไปแต่จะมองอีกมุมหนึ่งกรรมการเกมนี้ก็แจกง่ายเลยด้วยครับบรูโน่ฟาวล์2ครั้งเองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ก็เหลืองทั้งคู่แล้วก็แดงเลยซึ่งกับบางเกมจังหวะแรงกว่านี้ยังแทบไม่โดนอะไรและเมื่อเหลือ10คนจะสู้ยังไงเลยครับลำพังตัวเท่ากันก็ยังยิงคู่แข่งลำบากและสุดท้ายก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับมากันที่ประเด็นที่2นะครับโดนลูกเตะมุมอีกแล้ว นี่คงเป็นปัญหาที่น่าจะมีการพูดถึงกันพอสมควรเลยครับเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนยิงลูกเตะมุมเข้าอีกแล้ววันก่อนในเกมคาราบาวครับโดนสเปอร์ยิงมาหมาดๆและวันนี้ก็ไม่รู้ว่าวูฟแฮมตันก็จะมาใช้แผนเดียวกันหรือเปล่านะครับด้วยการให้นักเตะของพวกเขา 2-3 คนมาประชิดและก็กดดันโอนาน่าและมาเทอุส คุนกาก็ยิงแม่นซะเหลือเกินครับโค้งเข้าไปเลยแต่ที่มันน่าตกใจกว่านั้นก็คือบรรดานักเตะของแมนยูไนเต็ดที่อยู่แถวนั้นไม่มีใครเข้าไปช่วยผู้รักษาประตูกันเลยแถมพอโดนยิงลูกนี้เข้าไปนะครับจอยเดินหนีกันหมดไม่มีใครกดดันกรรมการเลยว่ามันฟาวหรือเปล่าจะเห็นก็มีแต่อังเดรโอนาน่าที่ออกไปโวยวายแต่แน่นอนครับว่าโอนาน่าเองก็มีส่วนพลาดเต็มๆรวมถึงวิธีรับมือลูกตั้งเตะของแมนยูไนเต็ดว่าทำอะไรกันอยู่10 เกมยุคอาโมริมโดนไปแล้วถึง6ประตูนะครับจากลูกนิ่งและโดยรวมก็เสียไปแล้วถึง19ประตูด้วยกันครับ มากันที่ประเด็นที่3นะครับผีหล่นไปไกลอันดับ14มีแค่ยิ้ม2แต้มตอนนี้บอกได้แค่ว่าทีมกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่สุดๆเลยครับด้วยเฉพาะด้านกำลังใจที่น่าจะมีผลอย่างหนักถึงแม้ว่าไม่กี่เกมที่ผ่านมาเพิ่งจะบุกปราบแมนซิตี้มาได้และแน่นอนครับว่ากับการเข้ามาของรูเบนอาโมริมแฟนผีอย่างเราก็ตั้งความหวังไว้เยอะว่าทีมน่าจะดีขึ้นแต่เข้าจริงแล้วก็เจียนอยู่เจียนไปไม่ต่างจากกุนซือคนก่อนอย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งรีบตัดสินความสามารถของอาโมริมเลยครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาคุมทีมและการนำระบบใหม่มาใช้กับแข้งเก่ามันก็ยังไม่ลงตัวด้วยก็คงต้องให้เวลาอีกสักหน่อยนะครับได้วิเคราะห์ว่านักเตะคนไหนในทีมชุดปัจจุบันที่ยังเป็นอนาคตของทีมได้และคนไหนบ้างที่ควรจะขายทิ้งหลังจบซีซั่นนี้ทันทีด้วย มากันที่ประเด็นที่4นะครับ3เกมถัดไปเจองานหนักล้วนๆก็อย่างที่บอกเลยครับว่าเกมหนักของเรา3เกมที่ว่ามาเริ่มต้นด้วยเกมส่งท้ายปีสุดสัปดาห์นี้ครับกับการเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลที่กำลังเข้าฟอร์มอย่างแรงชนะมา4เกมติดต่อด้วยเกมเริ่มต้นปี 2025 ครับด้วยการบุกเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์บอกเลยว่ารอดยากครับเกมนี้และจากนั้นครับจะเป็นเกม FA ครับที่จะต้องบุกเยือนอาร์เซนอลซึ่งทั้งหมดนี้ครับถือเป็น3เกมใหญ่ที่บอกไม่ได้เลยครับว่ารูเบนอาโมริมจะรับมือยังไงเมื่อสภาพทีมนักเตะแต่ละคนนอกจากเล่นไม่เข้าแผนแล้วยังฟอร์มตกกันแบบนี้ครับ เรามาต่อกันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับเริ่มกันที่คนแรกอังเดรโอนาน่าได้ไป5คะแนนในช่วงครึ่งแรกโอนาน่ามีเซฟสวยๆจากลูกโหม่งของทางยอร์เกนสตรานลาเซนกองหน้าดาวรุ่งของทีมเจ้าบ้านแต่ในช่วงครึ่งหลังถือว่าพลาดมหันต์เลยครับที่กะจังหวะปัดลูกเตะมุมของมาติอุสคุนย่าไม่โดนจนเสียประตู แฮร์รี่แม็กไกวร์6คะแนนวันนี้สำหรับแม็กไกวร์ถือว่าไม่ได้มีจังหวะพลาดอะไรเลยนะครับต่อกรลูกโด่งกับทางสตรานลาเซนได้ค่อนข้างดีมีจังหวะบล็อกสวยๆ 2-3 ครั้งด้วยแล้วก็พยายามขึ้นไปช่วยทำเกมบุกและลูกโหม่งช่วงทดเจ็บก็ถือว่ามีลุ้นไม่น้อยเลยครับ เลนี่โยโร5คะแนนยังคงต้องปรับตัวอีกสักพักเลยครับฟอร์มการเล่นไม่ค่อยจะนิ่งเท่าไหร่แถมเกมนี้ก็ยังมาโดนใบเหลืองเร็วตั้งแต่ต้นเกมผ่านบอลก็ไม่ค่อยแม่นด้วยครับและการเล่นก็ดูจะขาดความมั่นใจไม่น้อย ลิซันโดร มาร์ติเนส 6 คะแนน ถือว่าเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นนะครับ ประสานงานกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้ค่อนข้างดี วันนี้มาร์ติเนสก็พยายามจะพาบอลขึ้นไปแดนคู่แข่งอยู่ตลอดนะครับ ซึ่งการผ่านบอลเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดี แต่ว่าก็ยังขาดประสิทธิภาพไปหน่อยครับ นูซามัสราอุย 5.5 คะแนน วันนี้ดูขาดขาดเกินๆครับสำหรับมัสราอุย แต่ก็พอจะสร้างโอกาสได้ในช่วงต้นเกม แต่ได้ว่าครึ่งหลังถือว่าโดนทีมเจ้าบ้านเจาะอยู่ฝั่งนี้เลยครับ คอบบี้เมนู 5 คะแนน ยิ่งเล่นยิ่งแย่เข้าไปทุกทีนะครับสำหรับกองกลางดาวรุ่งลูกหม้อของทีมรายนี้ วันนี้โดนแดนกลางของวูฟเจาะเข้ามาได้สบายเลยครับ ขณะที่จังหวะผ่านบอลและก็จับบอลเล่นก็น่าผิดหวัง นอกจากนี้ที่สำคัญก็แทบจะไม่มีส่วนร่วมในเกมบุกของทีมเลยด้วย มาเนลกาเต้ 6.5 คะแนน ช่วงนี้แบกแดนกลางของทีมเต็มๆครับ โดยเฉพาะในการเล่นเกมรับ แต่ถ้าว่าเกมนี้คู่หูอย่างคอบบี้เมนูแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย มีแต่เพิ่มภาระ แล้วเจ้าตัวนั้นก็ยังมาโดนใบเหลืองเกมนี้อีกด้วยครับทำให้จะพลาดลงเล่นในเกมนัดถัดไปที่จะเจอกับนิวคาสเซิล ดิโอโกดาโล 6 คะแนน ถือว่าทำได้ดีพอควรเลยนะครับสำหรับดาโลในแมตช์นี้ มีจังหวะยิงได้ลุ้นในช่วงครึ่งแรกด้วยครับ รวมถึงสร้างโอกาสให้กับลิซันโดรมาร์ติเนสได้โหม่งด้วยเช่นกันในช่วงครึ่งแรก อามัดดิยาโล 5 คะแนน อยู่ดีๆก็ฟอร์มหายไปดื้อๆนะครับ และนี่ถือเป็นเกมที่ 2 ติดกันแล้วสำหรับอามัดเหมือนโดนจับทางได้ครับ จังหวะกระชากลากเลื้อยสวยๆ ก็แทบจะไม่มีให้เห็นเลยบรูโน่ ฟ r นันเดส 4 คะแนน วันนี้สร้างเกมไม่ได้ไม่พอนะครับ แถมยังมาโดนใบเหลืองแดงด้วย พลาดเกมนัดถัดไปอีกคนครับตามรอยอูกาเต้ ราสมุสฮอยลุน 4 คะแนน ถือว่าน่าผิดหวังจนบางทีก็อยากจะให้ดันดาวรุ่งขึ้นมาเล่นตำแหน่งนี้เสียเลยนะครับ ฮอยลุนแทบไร้ประโยชน์มากในเกมรุก บอลมาถึงเขาแต่ละทีก็ทำเสียหมด แถมก็ยังล้มง่ายแบบไร้สาเหตุด้วย มากันที่บรรดาตัวสำรองนะครับ อันโตนี่ได้ 6 คะแนน คาเซมิโร่ 5.5 คะแนน คริสเตียน เอริกเซน 5 คะแนน โจชัว เซิร์กซี่ 4 คะแนน และอเลฮันโดร กานาโชก็ได้ 4 คะแนนครับ ในส่วนของรูเบน อาโมริมเกมนี้ทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ให้ไป 5 คะแนน